بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอต้อนรับนักเรียนนะครับในระดับชั้นม.4 เข้าสู่การเรียนออนไลน์นะครับในรายวิชาฟิก ครับก่อนอื่นนะครับก็ขอให้นักเรียนได้เตรียมความพร้อมนะครับ หยิบปากกาหยิบหนังสือเรียนนะครับแล้วก็เปิด หน้าแรกนะครับ แล้วก็ขอให้นักเรียนได้ดูในบรรทัดที่2นะครับ ซึ่งเราจะเรียนต่อนะครับ จากบทเรียนที่ผ่านมานะครับ ในเรื่องของ เลือดสตรีนะครับ ซึ่ง เนื้อเรื่องนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ ขอทบทวนนิดนึงนะครับ เขาบอกว่าฟัสลุนอัดดิมาอูอัลคอริญะตุ มินฟัรจินมารอะตี นะครับ บรรดาเลือดที่ออกมาจาก อวัยวะเพศของผู้หญิงเนี่ยนะครับมีอยู่3ประเภทด้วยกันนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ พูดถึงนะครับ เลือดประเภทที่1หลักๆนะครับก็คือเลือดของ ดะมุนไฮดีนะครับเลือดประจำเดือนนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มนะครับใน เนื้อหา เขาเรียกว่าเลือดประเภทที่2นะครับ นักเรียนดูบรรทัดที่2นะครับเราจะเริ่ม จากวันนิฟาซุฮุวัดดะมุลคอริจุอากิบันวิลาดะตี วันอิสติฮาดะตุ ฮุวัดดะมุลคอริจุฟีฆอยริอัยยามินไฮดี วันนิฟาซีนะครับ วันนิฟาซุ นะฮุวัดดะมุลคอริจุ อากิบันวิลาดะตีนะครับ นะวันนิฟาซุนะสำหรับเลือดประเภทที่2นะครับก็คือเลือดนิฟาสนะครับเลือดนิฟาสก็คือฮุวัดดะมุก็คือเลือดอัลคอริจูที่มันไหลออกมาจากไหนอากิบันวิลา ดะตี นะภายหลังจากการคลอดบุตรนะครับ นะก็เขาเรียกว่านะเลือดนิฟัสนะเลือดนิฟัสเนี่ยมีคำถามว่า นะเลือดที่มันออกมานะครับก่อนจาก นะ จะคลอดบุตร นะหรือว่าออกมาในขณะที่กำลังคลอดบุตรเนี่ย นะเขาถือว่าเป็นเลือดนิฟัสหรือไม่นะครับนะคำตอบตรงนี้ชัดเจนนะครับเพราะว่าเขาใช้คำว่าอากิบันวิลาดะตีนะครับก็คือต้องภายหลังจากนะคลอดลูกออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากนั้นนะเลือดออกมานั่นคือเลือดนิฟัส ครับต่อไปนะครับเป็นเลือดประเภทที่3นะครับ วันอิสติฮาดะตุนะครับอิสติฮาดะก็คือเลือดเสียนะครับ เลือดเสียเนี่ยนะครับก็คือเลือดที่ไม่ใช่ เลือดที่มาในช่วงของประจำเดือนนะครับแล้วก็เลือดที่ไม่ใช่อยู่ในช่วงของ วิลาดะห์หรือว่าการคลอดบุตรนะครับแต่เลือดเสียเนี่ยก็คือเลือดที่มันมาเมื่อผู้หญิงคนนี้นะครับเขามีประจำเดือน มากสุดคือ15วัน นะทีนี้15วันแล้วเนี่ยเลือดยังมาอยู่อีกนะครับนั่นเขาเรียกว่าเลือดอิสติฮาดะห์นะครับก็คือเลือดที่เกินจากกำหนดของประจำเดือนนะครับ นะหรือว่าเลือดที่เกินจากกำหนดของเลือดนิฟัสนะครับนั่นคือเขาเรียกว่าเลือดอิสติฮาดะห์นะครับ นะเดี๋ยวในช่วงท้ายนะครับเราจะมาคุยในเรื่องของ ฮุกมต่างๆของอิสติฮาดะห์นะครับอิสติฮาดะห์เนี่ยมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ผู้หญิงคนใดที่มีอิสติฮาดะห์เนี่ยนะจำเป็นเขาจะต้องละหมาดนะครับแล้วทีนี้นะเรื่องราวที่เป็น เขาเรียกว่าเฉพาะในเรื่องของผู้หญิงที่มีอิสติฮาดะห์เนี่ยมันมีหลายประการนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ในช่วงท้ายนะครับของ บทเรียนในวันนี้กัน ครับต่อไปนะครับนักเรียนเปิด มาดูหน้าถัดมานะครับ วะมุดดะตุนฮัยดีวันนิฟาซีนะครับ นะช่วงระยะเวลาของการมีประจำเดือนนะครับวันนิฟาซีและก็การมีนิฟาสนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมุดดะตุนฮัยดีนะครับมาดูช่วงระยะเวลาของประจำเดือนก่อนนะครับว่าอักลลุลฮัยดี เยามุนวะไลลาตุน นะครับ น้อยสุดของการมาจะประจำเดือนของผู้หญิงนะครับก็เยามุนวะไลลาตุน นะครับก็คือ1วัน1คืน นะครับ วะอักซารุฮู คอมซะตะอาชะรเยามันนะครับมากสุดของผู้หญิงเรานะครับมีประจำเดือนก็คือ15วันนะครับผู้หญิงเราจะไม่ นะมาประจำเดือนเกินไปกว่านี้นะครับ นะวะกอลิบูฮูซิตตุนเอาซะบะอุน นะครับ วะกอลิบูฮู นะครับแล้วก็ปกตินะครับภาวะปกติของผู้หญิงที่มีประจำเดือนนะครับซิตตุน6วัน6คืน เอาซะบะอุนหรือว่า7วัน7คืนนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับ สภาพความสมบูรณ์นะครับ ของร่างกายผู้หญิงเรานะครับแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับบางคนมาน้อยบางคนมามาก นะครับหรือว่าถ้าภาวะปกติคนส่วนใหญ่ก็นะ 6 วัน 6 คืนนะครับหรือว่า7 วัน 7 คืน เอาละครับ นะไม่ยากนะครับวันนี้สำหรับผู้หญิงนะครับแต่สำหรับนักเรียนผู้ชายก็นะพยายามตั้งใจฟังสักนิดหนึ่งนะครับ วะมุดดะตุนนิฟาซี นะครับ นะต่อไปมาดูในเรื่องของ นะช่วงระยะเวลานะครับการมานิฟาส วะอะกัลลุนนิฟาซี น้อยสุดนะครับสำหรับผู้หญิงที่ นะมีเลือดหลังจากการคลอดบุตรนะครับนะเมื่อคลอดเสร็จนะครับ นะก็จะมีเลือดนะตามมานะครับเราเรียกว่าเลือดนิฟัส น้อยสุดของการมาเลือดนิฟัสนะครับละซะตุน นะก็คือนะซะตุละซอนะครับชั่วพริบตาเดียวนะครับ อันนี้ก็ นะมีเหมือนกันนะครับนะแต่โดยส่วนใหญ่ผู้หญิงเราเนี่ยหลังจากการคลอดบุตรเนี่ยเลือดค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ นะแต่ว่าให้รู้ไว้ว่านะน้อยสุดของผู้หญิงเราที่มีนิฟัสนะครับก็คือละซอนะครับชั่วพริบตาเดียวก็จะหมดนะครับ ก็มีเหมือนกัน วะอักซารุฮู นะแล้วก็มากสุดของการมีนะเลือดหลังจากการคลอดบุตรนะครับซิตูนายะมันก็คือ60วัน นะครับจำวันให้แม่นนะครับประมาณ2เดือน นะครับมากสุด วะกอลิบูฮูอัรบะอูนยะมัน นะครับแล้วก็โดยปกตินะครับภาวะปกติของผู้หญิงนะครับ นะก็คือ40วันนะครับ นะเราจะเห็นได้ว่าผู้หญิงนะครับนะหลังจากที่คลอดลูกนะครับคลอดบุตรนะผู้หญิงจะต้องนะดูแลตนเองนะครับประมาณ60วันนะครับอันคือมากสุด นะแต่โดยปกติของผู้หญิงโดยส่วนใหญ่ก็คือนะเขาเรียก40นะที่บ้านเราเรียกว่าให้ปล่อย40นะครับนั่นก็เรียกว่านะเลือดนะระยะเวลาของเลือดนิฟัส นะครับ ก็สิ่งเหล่านี้นะครับมีความจำเป็นนะครับที่นะผู้หญิงเราเนี่ยจะต้องรู้ไว้นะครับ ครับทีนี้นักเรียนนะครับเรามาดูนะครับ วะอักลุตุรีบัยนันไฮดะตัยนีนะครับ เขาเรียกว่าช่วงสะอาดนะครับระหว่างสองประจำเดือนนะครับ นะผู้หญิงเรานะครับไม่ใช่ว่า นะมินจะมาตลอดนะครับหรือว่านิฟัสจะมาตลอดไม่ใช่ นะครับแต่จะมีช่วงที่นะผู้หญิงเราเนี่ยสะอาดนะครับ นะช่วงที่ผู้หญิงเราสะอาดวะอักลุตุรีน้อยสุดนะครับที่ผู้หญิงเราสะอาดอยู่ นะครับระหว่างสองประจำเดือนคอมซะตาอาชารอยะมันก็คือน้อยสุดนี่คือ15วัน นะครับ15วัน นะวะลาฮัดดะลิอักซาริฮิ นะ สำหรับจำนวนที่มากสุดนะครับผู้หญิงเราสะอาดมากสุดเนี่ยกี่วัน นะวะลาฮัดดะก็คือไม่มีจำกัด นะครับ นะผู้หญิงบางคนเนี่ยอัลลอฮฺลาตักดีดนะครับ นะทั้งชีวิตของเขาเนี่ยนะไม่มีเลือดไม่มีเมน นะครับไม่มีนิฟัส นะครับไม่มีประจำเดือนไม่มีนิฟัสนะครับดังนั้นเขาจะสะอาดตลอด นะครับอันนี้ก็ถือว่าวะลาฮัดดาลิอักซาริฮินะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวนักเรียนนะครับ ดู ในช่วงที่เป็นดอกจันด้านล่างนะครับตาติมมาตุน นะครับ ข้อควรระวังนะครับสำหรับผู้ที่มีเลือดเสียนะครับอะฮกามุนลินมุสตะฮาดะตุลินมุสตะฮาดะติอะฮกามุนนะครับมีอยู่หลาย กฎเกณฑ์ด้วยกันนะครับสำหรับผู้ที่มีเลือดเสียนะครับ มาดูข้อที่1อันอาวลู ละฮาตุซัลลีวะตักรออุลกุรอาน นะครับ สำหรับผู้ที่มีอิสติฮาดะห์เนี่ยจำเป็นที่เขาจะต้องทำการละหมาดนะครับก็นั่นหมายความว่าคนที่มีอิสติฮาดะห์เนี่ย จะทิ้งละหมาดไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งวาญิบเป็นสิ่งจำเป็นเขาจะต้องละหมาด นะครับและเขาสามารถที่จะอ่านอัลกุรอานได้นะครับ และก็สามารถที่จะ วะตุอัดดินอิบาดะห์เขาสามารถที่จะทำอิบาดะห์ต่างๆได้ นะแต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าบิชัรติอันตะกูนะอาลาวูดูอิน นะครับมีเงื่อนไขอยู่ว่าเขาจะต้องนะมีน้ำละหมาดนะครับ นะคนที่มีอิสติฮาดะห์เนี่ยเลือดออกมาตลอดเวลานะครับนะฮุกมเนี่ยนะจะต้องก็เรียกว่าต้องระวังนะครับโดยเฉพาะเมื่อจะละหมาดเนี่ยจะต้องทำความสะอาดเดี๋ยวลำดับนะขั้นตอนข้อต่อไปนะครับจะนะกล่าวให้พวกเราได้รู้นะครับ นะมาดูข้อที่2นะครับอัสซานี ลาญาจิบุอะลัยฮันกุสนะไม่จำเป็นที่เขาจะต้องอาบน้ำลิกุลลิซอลาติน ในทุกครั้งที่เขาจะทำการละหมาดนะครับ ทุกครั้งที่เขาจะทำการละหมาดฟาดูเนี่ยคนที่มีอิสติฮาดะห์ไม่จำเป็นไม่วาญิบที่จะต้องอาบน้ำทุกๆเวลานะครับ นะบั้นแต่ว่าสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องทำอะลัยฮันวูดูนะก็คือจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติในทุกๆครั้งที่จะละหมาดนั่นก็คือวูดูนะครับการอาบน้ำละหมาดลิกุลลิฟัดดินทุกๆเวลานะที่เขาจะทำการละหมาดฟัดดูนะครับ คนที่มีอิสติฮาดะห์เนี่ยนะครับนะเขาละหมาดซุฮรีนะครับด้วยกับน้ำละหมาด นะ ที่ยังไม่เสียเขาสามารถจะเอาน้ำละหมาดเนี่ยไปละหมาดอาซาดได้ไหมไม่ได้ นะครับก็คือทุกครั้งที่เขาจะทำการละหมาดเขาจะต้องมีน้ำคือต้องอาบน้ำละหมาดใหม่ทุกครั้งนะครับอันนี้คือฮุกมนะครับที่นะเฉพาะเจาะจงกับบุคคลที่มีอิสติฮาดะห์นะครับ แล้วก็มีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับที่มีความจำเป็นนะ สำหรับบุคคลที่จะอาบน้ำละหมาดนะครับ ในกรณีมุสตะฮาดะห์เนี่ยนะต้องบะดาดุคูลินวักตีนะเขาอาบน้ำละหมาดได้ก็ต่อเมื่อว่าเวลาละหมาดเนี่ยเข้าแล้ว นะครับบุคคลทั่วไปเนี่ยคนที่เป็นคนปกติ นะครับเวลาละหมาดยังไม่เข้าเขาสามารถที่จะอาบน้ำละหมาดรอไว้ได้นะครับแต่สำหรับอิสติฮาดะห์บุคคลที่มีเลือดเสียเนี่ยเขาจะอาบน้ำละหมาดรอไว้อย่างนี้ไม่ได้ นะครับมีความจำเป็นว่าเขาจะอาบน้ำละหมาดได้ก็ต่อเมื่อเวลาวักตูของละหมาดนั้นๆเข้านะครับ วะยักซิลูฟัจญะฮะ นะและเขาจำเป็นจะต้องทำความสะอาดนะฟารัตของเขา นะครับก็คืออวัยวะเพศนะครับ นะทำความสะอาดเลือดที่ออกมาจากอิสติฮาดะห์เนี่ยให้สะอาด วะตอดอูชัยอันและก็ให้ทำการเขาเรียกว่า นำนะครับบางอย่างชัยอัน ยัมนะอุดดามุมินตันวีซิซซาบี นะซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยสามารถที่จะนะ ปกป้องนะครับสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เลือดเปื้อนเสื้อผ้าในขณะละหมาดได้นะครับก็คือจำเป็นนะคนที่มีอิสติฮาดะห์เนี่ยต้องนำสิ่งหนึ่งนะครับสิ่งหนึ่งในที่นี้ก็คือนะถ้าในนะภาวะนะครับเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ก็คือนะเราสามารถผู้หญิงที่มีอิสติฮาดะห์เนี่ยสามารถที่จะใส่ นะครับผ้าอนามัยนะครับนะซึ่งมันสามารถที่จะ ป้องกันนะครับนะไม่ให้เลือดเนี่ยเปื้อนเสื้อผ้าในขณะละหมาดได้นะครับอันนี้คือฮุกมที่มีความพิเศษนะครับนะของผู้ที่มีอิสติฮาดะห์นะครับนะต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่3นะครับตะติมมะตุนข้อที่3นะครับยะฮิลลุนจิมา บิซซาวยะตินมุสตะฮาดะห์นะครับ ก็คือประการที่3เนี่ยศาสนาอนุญาตให้สามีเนี่ย นะสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์กับนะภรรยาที่มีอิสติฮาดะห์ได้นะครับนะไม่เป็นสิ่งต้องห้ามแต่อย่างใดนะครับนะอันนี้ก็เป็นนะฮุกมอะห์กามนะครับสำหรับผู้ที่มีนะเลือดเสียดังนั้นจำเป็นที่เราจะต้องระแวดระวังนะครับนะจะต้องดูรายละเอียดนะครับแล้วก็ต้องพิถีพิถันมากกว่าคนปกตินะครับนะก่อนจะละหมาดก็ต้องดูเวลาอาบน้ำละหมาดเองนะฮะเราก็ต้องทำด้วยความ พิถีพิถันนะครับ หนังสือบางเล่มนะครับได้บอกว่าผู้หญิงที่มีอิสติฮาดะห์เนี่ยนะถ้าหากว่าเขามีอุปสรรคจำเป็นเนี่ย นะไม่นะครับไม่สุนัตนะครับให้เขาไปละหมาดญะมาอะห์ นะครับกับคนมากๆนะครับเพราะว่าเขามีเขาเรียกภาวะที่ผิดปกติไปจากผู้อื่นนะครับกับก็สำหรับวันนี้นะครับนะเอาไว้แค่นี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์